สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาจัด tier list ตัวละครที่ผมเคยเล่นมาภายในเกม ว่ามีตัวไหนน่าใช้บ้างเนาะในการจัด tier list นี้ก็คือขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของผมที่ผมเล่นมานะครับบางตัวอาจจะไปเหมือนกับเจ้าอื่น บางตัวก็อาจจะไม่เหมือนเจ้าอื่น บางตัวอาจจะได้ต่ำกว่าอาจจะได้สูงกว่าก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ที่ผมได้เคยจับแล้วก็เล่นมานั่นเองนะครับร้าน Elastic Shop บริษัทรับเติมเกมราคาถูกสบายกระเป๋า รวดเร็วและปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นเกม SevenKnightsRebirth Wuthering Waves Honkai Star Rail และเกมอื่นๆอีกมากมาย การันตีจากผู้ใช้บริการมากกว่าแสนคน ทางร้านเปิดทำการมา ห้า ปี คุ้นหน้าคุ้นตาในเพจสีเหลือง มีบริการเติมเกมทั้งระบบ ยู ไอ ดี และ ไอ ดี Password ให้เลือกนะครับ ทางร้านจดทะเบียนการค้าแบบถูกกฎหมาย ลงทุนจดทะเบียน สอง ล้านบาท เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้า ปลอดภัยการันตีไม่มี refund หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน มีทีมงานแอดมินดูแลตลอด เพื่อนๆสามารถเช็คได้นะครับ ที่แฟนเพจ Facebook ของ Elastic Shop ทางร้านเปิดทำการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีวันหยุด เพจจริงมีติ๊กถูก Verify จาก Facebook ด้วยนะ มาครับมากับ tier list สำนักของผมกันบ้างนะครับ จากประสบการณ์ที่ผมเล่นมาเนาะผมจะจัดแบบไหนเดี๋ยวเรามาดูกันครับเปิดด้วยพายพายเป็นตัวที่เก่ง เป็นตัวทีมกายภาพที่มี buff ที่ฝั่งกายภาพหนึ่งเดียวที่ต้องมีก็คือ buff เบาบางกายภาพจะทำให้ฝั่งกายภาพอะตีได้แรงขึ้นนะ แค่พายยืนเฉยๆอีกฝั่งก็โดน damage แรงขึ้นแล้ว แถมพายมีไฟเผา มีลดเกราะ แล้วก็ skill เป้าเดี่ยวที่สามารถสั่งตายได้ แล้วก็มีลบ buff อีกต่างหาก แล้วก็มีตายเกิดเนี่ย ผมให้พายอยู่ในตำแหน่งนี้นะ ต่อไปจูลี่นะจูลี่นี่จะเป็นตัวที่เอาไว้สู้กับทีมกายภาพได้ดีมากๆเลย พวกที่มีตายเกิดอย่างเงี้ย จูลี่มี signature คือ skill ดับศูนย์ใช่ไหม เมื่อแปะสถานะ skill ดับศูนย์ได้ ถ้าอีกฝ่ายตายจะเกิดไม่ได้หรือชุบไม่ได้นั่นเองครับ ผมเคยเจอจูลี่แปะดับศูนย์มา สี่ ตัว สี่ ตัวนั้นตายผมเหลือตัวเดียวสู้ไม่ได้จบเจ็บใจมากๆเลยนะ ต่อไปจะเป็นในส่วนของโรซี่ โรซี่จะเป็นตัวของที่ key ในทีม death แล้วก็ทีมถึกบางคนจะใช้นะครับ เพราะโรซี่เนี่ยมีสถานะ death คือ skill ล่าง ส่วน passive เมื่อโรซี่เลือดต่ำกว่าครึ่งหนึ่งจะมี buff ต้านทานความเสียหายให้กับตัวเองสอง turn นะครับ ถ้า up skill ก็เป็นสาม turn นะ แล้วก็ไอ้ skill ชุบของโรซี่เนี่ยจะชุบเพื่อน สองคน และไอ้ชุบนี้สามารถเร่ง turn อีกฝั่งได้ด้วยนะครับ มันดีมากเลยนะ แล้วก็โรซี่สามารถเอาไว้ผ่านด่านฝันร้าย เอาไว้ผ่านด่านหอคอยไม่มีที่สิ้นสุดอย่างเงี้ยทำได้นะสำหรับโรซี่เนาะต่อไปจะเป็นรูดี้นะ ผมจะไปไวๆเลยนะครับ รูดี้เนี่ยจะมีความเก่งอยู่ที่ buff ป้องกันให้กับทีมถึกแล้ว buff ให้กับเพื่อนร่วมทีม ความเก่งของรูดี้อยู่ที่ ซี หก ถ้า ซี หก รูดี้กลางโล่ขึ้นมาปุ๊บแชร์ damage บวกกับต้านทาน ซี ซี ให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมด สอง turn นะครับ ดีมากๆเลย ต่อไปจะเป็นไอรีนนะ ไอรีนนี่คือจะเก่งในเรื่องของการ buff เพื่อนทีมกายภาพนะครับ มันเก่งแล้วก็มี ซี ซี ในตัวด้วย แต่ก็น่ารำคาญ skill ล่างของไอรีนนะ เจอบ่อยใน arena นะครับ ออกทำไมก็ไม่รู้เนาะ ต่อไปจะเป็นราเชล ราเชลจะเป็นตำแหน่งที่เก่งหลังจากที่ปรับ skill มาแล้ว skill บนราเชลมีทั้งลดเกราะมีทั้งเบาบางกายภาพที่เปอร์เซ็นต์เยอะมากๆนะ แล้วก็ skill แรกของราเชลเนี่ยสามารถลดพลังโจมตี monster แปะเผาไหม้แล้วก็ลด damage ของ monster ได้ด้วย หนึ่ง เป้านะครับ ถ้าราเชล ซี หก ก็จะลด สาม เป้าคือเก่งมากๆ แล้วราเชลยืนเฉยๆ ก็ buff จุดอ่อนให้เพื่อนร่วมทีมทำให้จูน stat จุดอ่อนได้ง่ายมากขึ้นนะครับ ต่อไปจะเป็นในเรื่องของเดลโลนเดลโลนผมให้มากกว่าไอรีนนิดนึงเพราะเดลโลนมี buff damage กายภาพ ซึ่งมีค่าเยอะกว่า เอ ที เค กายภาพใช่ไหมแล้วก็เดลโลนเนี่ยมีเรื่องของตีเป้าเดี่ยว ถ้า ซี สอง ก็จะสับ หนึ่ง เป้า ถ้าตายก็เฉาะต่อเลยอย่างเงี้ยผมให้เดลโลนอยู่ในที่เก่งนะครับ ผมใช้บ่อยนะในการผ่านด่านสไปเนี่ยผมให้อยู่ในที่ทางเลือกละกัน บางคนอาจจะใช้สไปในการผ่านด่านในช่วงแรกก็คือน้ำแข็งแตกของสไปในช่วงต้นเกมมันค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็สไป ซี สอง เนี่ยจะมีอำนาจก็คือเลือดเหลือหนึ่งได้หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ฮิวมานิดนึง แล้วก็ ซี หก ของสไปเนี่ยจะทำให้สไปกด skill แล้วก็ฮิวเลือดขึ้นมา ซึ่งใน arena เราไม่ค่อยได้อยากให้สไปออก skill มากเท่าไหร่ เออ มันเลยไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่นะครับ ต่อไปจะเป็นเจฟ ในปัจจุบันเจฟเนี่ยอยู่ในทางเลือกก็คือทีมถึกที่จะใช้เจฟจะเป็นทีมถึกที่เขาไม่ได้เล่นเพลตันหรืออยากเล่นเพลตันอยากใช้เจฟมาโต้เดทนะครับเจฟเนี่ยมีความน่ารำคาญคือโต้ใส่ประดับเดทแล้วก็จะโต้เดทแล้วก็แปะเผาไหม้นะแล้วก็มี stun ด้วยนะครับค่อนข้างดีสำหรับทีมถึกนะคริสผมให้อยู่ในระดับที่เก่งนะ เพราะว่าคริสเนี่ยเราเอาไปใช้ในการผ่านหอคอย แล้วก็เอาไปผ่านด่านฝันร้ายนะครับ แล้วก็ทีม arena ก็ไม่ได้ใช้นะ แต่แค่เอามาผ่านด่านฝันร้ายก็ถือว่าเก่งแล้วครับสำหรับคริสนะ ต่อไปจะเป็นวานเนซ่าวานเนซ่าผมก็จะให้เป็นที่เก่งมากคือระดับ S นะครับวานเนซ่าใช้เยอะมากๆในทีมผ่านด่าน arena หอคอย หอคอยใต้ดิน แล้วก็บางคนอาจจะเอาไปใช้ในตีปราสาทก็ได้ใช้เยอะมากๆวานเนซ่าแนะนำอยู่ที่ ซี สอง เป็นต้นไปนะครับ เมื่อ ซี สอง สามารถลบ buff ได้ด้วยนะครับ ถ้าลบ buff นี้ฝั่งซอมบี้ก็ในการผ่านด่านจะง่ายมากขึ้น แล้วก็วานเนซ่ามีเพิ่ม cooldown ด้วย
ลูก
แล้วก็ skill ล่างของวานเนซ่าจะเป็นทะลุทะลวงนะครับ แล้วก็ skill บนของวานเนซ่าจะเป็นแปะหินทำให้เล่นผ่านด่านได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองยืนเฉยๆก็มีลดเกราะจาก passive มีความตายยากอยู่ที่มี buff เป็นอมตะ turn เนาะให้กับตัวเองนะครับ ต่อไปจะเป็นอารากอน อารากอนผมให้ที่กินก่อนถามที่หลังนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้หรอก เป็นตำแหน่งอาหารที่อร่อยมากนะครับ อืม ต่อไปจะเป็นส่วนของอลิส อลิสจะเป็นตัวที่เก่งในทีมถึก ทีมถึกมักจะใช้กันมากๆนะก็คือเอามาฮิวยื้อให้ทีมถึกเล่นได้เรื่อยๆ ทีม speed ค่อยๆล้มไปนะครับ อลิสจะเก่งมากๆในทีมถึกนะ แล้วก็เมลคี เมลคีนี่เป็นตัวแบกเลยแผกผ่านด่านฝันร้ายหอคอยอหอคอยใต้ดินนะฮะ เมลคีได้ใช้นะ แบกมากๆเลยใครมีก็คือชีวิตดีขึ้นแน่นอนนะครับ ต่อไปจะเป็นโคครับ โคเนี่ยจะมีจุดเด่นอยู่ที่ arena ทีมกายภาพเป็นตัวหลักทีมกายภาพเลยณปัจจุบันนะไอการจุดระเบิดของโคเนี่ยจะทำ damage ไม่สนบล็อกของเป้าหมาย แล้วก็ ignore defense เท่าไหร่วะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็มีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์แปะสถานะอัมพาตด้วยนะ แล้วก็ damage ของโคเนี่ยในการจุดระเบิดนะสามารถจุดระเบิดพร้อมกันสูงสุดถึงสามนะครับในการแปะระเบิดคือ skill ล่างในการแปะระเบิดเนาะ skill บนจะแปะระเบิดหนึ่งลูกแล้วก็จุดระเบิด ในการจุดระเบิดของโค้ skill บนนะจะทำให้ damage ของระเบิดโค้ชจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็คือแรงขึ้นนั่นแหละนะแรงมากๆเลยนะครับ ไม่ผ่านบล็อกด้วย แล้วก็ damage ที่จากเซตไฮด้าก็ทำให้ระเบิดแรงขึ้นได้ด้วย ต่อไปจะเป็นเพลตันผมให้มากกว่าโคแล้วก็วานเนซ่านะ เพราะว่าเพลตันเนี่ยมันมีความน่ารำคาญคือใครที่เล่นเพลตัน ซี หก แขนหน้าหนึ่งนะ ไม่ว่าจะเป็นทีมถึกหรือทีมกายภาพหรือทีมเวทถ้าใครเอาเพลตันมาเล่นนะเพลตันจะเป็นตัวแบกให้กับเพื่อนๆเลยนะ ตัวแบกจริงๆนะครับคอยเด้งไปเรื่อยๆนะยิ่งเป็นทีม speed เวทเนี่ยเล่นกับเมลคีนะโอ้โห เด้งทีนี่คือ trigger โควิดจากอีกฝ่ายแล้วทำ damage fix damage ใส่ใช่ไหม ซี หก เท่าไหร่นะหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ใช่ไหมเออส่วนถ้าเป็นไม่ถึง ซี หก ก็จะเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย อย่างเงี้ยก็ trigger โควิดของเมลคีได้เรื่อยๆนะเมื่อมีการเด้งนะเป็น damage เสริมที่ดีมากๆสำหรับทีมเวทแล้วก็ทีมกายภาพกายภาพจะ damage ไม่ค่อยเท่าไหร่นะแค่เอามายืนยื้อเฉยๆนะครับเพลตันแล้วก็มีซูมลบ buff ด้วยนะดีมากๆเลยเนาะแล้วก็มี heal เด้งเลือดของตัวเองด้วย ซี สอง เด้งถึง สาม ครั้งนะครับผมนี่รำคาญมากๆเลยเจอทีไรนี่แพ้ตลอดนะครับเอสจะอยู่ในตำแหน่งที่เก่งนะผมให้เป็นอยู่หลังราเชลละกันเนาะทำไมถึงเอสถึงเก่งอะหลังๆเราไม่ค่อยได้ใช้ใช่ไหมแต่ในการผ่านด่านฝันร้ายอะเราที่เล่นทีมกายภาพล้วนเทโอหลังหนึ่งเอสสามารถทำให้ทีมของเรา boost damage ได้ดีมากๆ เยอะมากๆ ด้วยการแปะเบาบางกายภาพสำหรับคนที่ไม่มีพายนะ แต่ถ้ามีก็จะสามารถ boost damage ขึ้นไปอีกนะครับ ดีมากๆสำหรับเอสเนาะแต่ใน content อื่นที่เป็น arena ก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้ว ต่อไปจะเป็นเทโอเทโอนี่ก็คือ god god tier สำหรับการฟาร์มผ่านด่าน arena นะครับแต่ arena สู้ทีมดึกไม่ค่อยได้นะ แต่สู้ทีมเวทก็พอได้อยู่นะครับไปทุกที่หอคอยก็ได้ใช้ หอคอยใต้ดินบางชั้นก็ได้ใช้บางไม่รู้เหมือนกัน โอเค ประมาณนี้ ต่อไปจะเป็นลินนะครับลินนี่ก็คือถ้า ซี หก ย้ำนะถ้า ซี หก ลินจะเก่งแบบโอ้โหอภิมหาเลย มี cooldown ของ skill ที่แบบ reset ได้เรื่อยๆเลยนะถ้า last shot ได้ skill ล่าง skill บนก็แปะสับสน คนที่โดนสับสนก็จะแปะสถานะไม่ได้ ตีติดคิไม่ได้ แล้วก็โดนลด damage ลงอย่างเงี้ยก็คือดีมากเลยนะ ต่อไปจะเป็นน็อกน็อกจะอยู่ในระดับของคิดนะครับ ก็คือเก่งเนาะคิดเนี่ยกับน็อกเนี่ยมักจะไปคู่กันเสมอในการผ่านด่านฝันร้ายนะผมใช้ตลอดนะ ในคลิปผมก็มีนะผมใช้ สอง ตัวเนี่ยในการแบกผ่านด่านฝันร้ายแล้วอีกตัวที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นตัว heal แค่นั้นแหละนะไม่มีอะไรเยอะ ต่อไปลีน่าลีน่าผมก็ให้เป็นโคตรแบกแล้วกันเนาะต้นเกมเราอาจจะใช้ลีน่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เพราะว่าลีน่าในการลดป้องกันมาลดได้แถวหน้านะครับ skill บนแต่ heal ลีน่าก็เป็น heal แบบก้อนใหญ่และแถมมี healing over time ด้วยนะก็ heal แบบเข้า turn แล้วก็ heal อย่างเงี้ยแล้วก็ลีน่าเนี่ยถ้า ซี สอง ก็สามารถ buff เพื่อนได้ด้วยนะ buff crit damage ให้กับเพื่อนในทีมนะครับส่วน ซี หก ลีน่าจะโคตรเทพเลยลดเกราะจะเพิ่มเป็น สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ลดเกราะแถวหลังได้ด้วยนะครับใครที่ปั้นมาลีน่านะแนะนำนะเอาให้ไวที่สุดนะ ซี หก ได้ใช้ตลอด ถัดไปจะเป็นบิสกิต บิสกิตนี่ก็คือจะเป็นตัวเทพ พี วี อี เหมือนกัน ตำแหน่งไหนที่มีบอสด่านไหนมีบอสบิสกิตรับจบ ก็คือบิสกิตเนี่ยจะไปทั้ง raid สาม raid เลยปราสาทก็ไปทั้งหมดเลย แล้วก็อาอาจจะมีหอคอยใต้ดินด้วยนะครับ แต่หอคอยไม่มีที่สิ้นสุดไม่ค่อยได้ใช้ เก่งมากๆบิสกิตนะ ซี สอง ก็ทำให้เพื่อนตัว damage ห้าเป้าเบาลง ซี หก ก็ buff damage ให้กับตัว damage ในทีม สอง ตัวอย่างเงี้ยดีมากๆเลยนะครับ ต่อไปลูรี่จะเป็นตัวที่บังคับมีนะเว้ยเก่งดีอะบังคับหรือเก่งดีอ่าผมขอเป็นเก่งแล้วกันนะลูรี่นะ แต่เก่งในเงื่อนไขที่ว่าต้องมี ซี สอง นะอ่าถึงจะเอาไปใช้งานได้ดีนะครับ เพราะจะจูน status ของลูรี่ได้ดีมากขึ้นนะครับลูรี่จำเป็นต้องทำ status ที่เป็นอ่าจุดอ่อน ต้องทำจุดอ่อนร้อย cri damage มีก็ได้ไม่มีก็ได้ สามารถทำจุดอ่อนร้อย cri rate สัก เจ็ดสิบแปดสิบ ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ แรงมากๆ แถมใช้ตีประสาทวันที่เป็นตีเวทได้ด้วย เอาไป guild war ได้ด้วย ซี หก นะ บ้านถึงๆเนี่ยเจอลูรี่ขีปนาวุธลงหัวก็จบละเงี้ยต่อไปซีซีจะเป็นทางเลือกนะครับ เป็นทางเลือกสำหรับตัวการ stun นะครับอืมไม่บังคับนะ ต่อไปซิเวต้าจะเป็นตัวทางเลือกเช่นกันเนาะ ก็ซิเวต้าเนี่ยจะมีเรื่องของอะไรเนี่ยผมไม่ค่อยได้ใช้งานอ่ะ ผมให้เป็นเหตุผลตรงนี้แล้วกันนะซิเวต้ามัน damage มันแรงไม่พอจากที่เจอเจอมาแล้วก็ดูพี่แมทแอซิดควาเล่นนะครับ damage มันได้แรงมากพอ แล้วก็ซิเวต้าจะต้อง ซี หก ด้วยถึงจะเล่นได้ดีอย่างเงี้ยครับ มันเล่นค่อนข้างยาก ต่อไปยูชินยูชินผมให้เก่งมากๆเลยนะ ตัวนี้ไปทั้งผ่านด่านหอคอยใต้ดินหอคอยไม่มีที่สิ้นสุด arena ก็ไปได้เก่งมากๆตัวนี้ผมแนะนำเลยเริ่มแรกนะครับมีไว้ตัวนึงเนาะต่อไปลุกจะเป็นตัวต้นเกมนะกินก่อนถามทีหลังทำไมถึงไปกินก่อนถามทีหลังอ่ะก็ถ้าเล่นต้นเกมก็มีสักตัวนึงก็เอามาเล่นนะครับแต่ถ้าพอไปสัก late game ฟาร์มของที่เยอะแล้วไอ้ passive อัตราบล็อกเนี่ยเราไม่ค่อยได้ใช้แล้วครับอ่าเราไปใช้ตัวอื่นในตำแหน่งของลุกดีกว่า ต่อไปบาริสต้าก็เหมือนกันนะจะเป็นตำแหน่งกินก่อนถามทีหลังนะครับกินก่อนถามทีหลังก็คือชงกาแฟให้เราดื่มนั่นแหละเออบาริสต้าเนี่ย damage มันแรงไม่พอครับแล้วก็มีพรางตาที่ดีโอ้ผมลืมบอกโคมีพรางตามันเลยทำให้เก่งเออเลยทำให้เก่งมากเพราะมีพรางตาด้วยบาริสต้าก็มีพรางตาแต่ damage มันแรงไม่พอนะครับต่อไปชานเชลเลอร์ผมให้กินก่อนถามทีหลังเหมือนกันทำไมถึงกินก่อนถามทีหลังนะครับเพราะว่าชานอ่ะมันเป็นตัวที่ช่วงต้นคนที่เล่นทีม speed เขาไม่ค่อยได้ทำกันนะครับคนที่เล่นทีมถึกปัจจุบันเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยเอามาใช้เท่าไหร่ แต่เป็นตัวที่ตี guild war ได้ดีนะครับ ต่อไปพีดำก็กินก่อนถามทีหลังเหมือนกันนะพีดำนะก็ผมก็กินไปเยอะแล้วล่ะตัวนี้นะครับ ในเร็วๆนี้ก็จะมีเรื่องของข่าวรีเมคของพีดำขึ้นมาไม่รู้จะเก่งขนาดไหนเนาะส่วนเดซี่เดซี่ก็ไปที่บังคับก่อนละกันนะครับอืมบังคับนะเพราะเราใช้ใน raid วัวนะครับเป็นตัวต้านทานหิน แล้วเคลียร์ลูกวัว แล้วก็เพิ่ม buff ให้กับเอสปาด้านั่นเอง ส่วนเอสปาด้าก็เหมือนกันเป็นตัวบังคับมีเช่นเคย คือตัวฟาร์มวัวนะครับ end game ได้ใช้ถึงชั้น สิบห้า นะยิงแรงมากๆเลยต้องปั้นปาสคานผมให้เป็นเก่งทำไมถึงให้เป็นเก่งไม่ถึงแค่บังคับปาสคานผมให้เป็นเก่งเพราะว่าผมได้เอาปาสคานไปใช้ในลุยด่านฝันร้ายที่มันยากๆเนาะแล้วก็หอคอยใต้ดินก็ได้ใช้หอคอยไม่มีที่สุดบางครั้งก็ได้ใช้เหมือนกันแต่น้อยนะครับที่ผมจะใช้ก็มีประมาณนี้นะสำหรับปราสาทแล้วก็ปราสาทกิววันอาทิตย์ก็คือวันคริสก็ได้ใช้เหมือนกันนะปราสาทแล้วก็ที่แน่ก็คือฟาร์มไฮด้านั่นเองนะไปได้หลายที่มากๆดันธาตุก็ใช้ทุกวันเลยยกเว้นดันธาตุแสงครับปาคันผมใช้ตลอดต่อไปยอนฮีก็เป็นตัวฟาร์มสุดยอดตัวหนึ่งนะครับที่ skill บนแรงมากๆเลยแล้วก็ skill สามเป้าแรงตามเลือดมี buff ตัวเองจาก skill ของ passive เพิ่มพลังโจมตีเวทให้กับเพื่อนที่เป็นตัวเวทแล้วก็ตีปกติ สอง เป้าใน ซี สอง และ ซี หก ก็ buff damage ให้กับตัวเอง สาม turn ที่ สามสิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะทำให้ฟาร์มได้ง่ายมากขึ้น แล้วก็น้องยอนมีข้อเสียในเรื่องของตายง่าย ต่อไปเนีย เนียผมให้เป็นทางเลือกละกันนะครับ ทางเลือกสำหรับคนที่จะเอาเนียมาเล่นในทีม meta เวทโรซี่บางคนอาจจะเล่นนะ แต่ตอนนี้ไม่นิยมแล้วล่ะ แล้วก็เนียเอามาใช้ในผ่านด่านในช่วงแรกได้นะครับ แล้วก็เอามาเล่นในทีมของเมลคีผ่านด่านได้เพราะว่าเนียมี ห้า เป้า สอง skill เอาไว้เคลียร์มอนได้ดี trigger damage โควิดได้ดีนะครับ เนียอยู่ประมาณทางเลือกละกัน ส่วนเบริก้าผมก็ให้เป็นกินก่อนถามทีหลังนะครับ เออทำไมถึงถามทีหลังล่ะก็เพราะว่าไอ้ถามทีหลังเนี่ยก็คือมันจะมีการ remake skill ขึ้นมาทีหลังนั่นเองนะครับ ช่วงต้นเป็นตัวที่ทำ damage ห้าเป้าในการลุยด่านก็ดีนะครับ แต่มันได้แค่ต้นเกมไง พอผ่านไปสักระยะหนึ่งเข้าสู่ฝันร้ายหลังๆเนี่ยมันมันไม่พอแล้วนะครับ ก็เลยต้องขยับไปเล่นเทโอกับยอนฮีซะมากกว่า ต่อไปออลลี่จะเป็นทางเลือกอยู่ในระดับเดียวของซินเวสตานะจากที่เห็นพี่แมทเล่นแล้วก็ที่เจอมาออลลี่จะเก่งจริงๆก็คือ ซี หก ซึ่งมันไม่คุ้มเงินที่ลงทุนไปนะแต่มันมีความขัดแย้งในตัวเองอ่ะออลลี่จะมีโล่ตัวเองหนาขึ้นตามพลังโจมตีตัวเองใช่ไหมและออลลี่เป็นสายแสงถ้าแสงสาย sup พอสาย sup เอ ที เค มันน้อยเอาออลลี่ไปยืนหลังเพื่อ buff ให้กับตัวหน้า ตัวหน้าจะตีที่ rate แรงขึ้นที่ damage แรงขึ้นเออมันก็แปลกๆเว้ยแต่ออลลี่กด skill ซี หก มันจะ buff โล่ให้กับเพื่อนในทีมเป็น Void Shield หนึ่งครั้ง มีผลดีกับตัว cap เลือดกับซิเวต้ากับเมลคีนะครับสองตัวนี้ได้ผลที่ดีมากๆเลยสำหรับออลลี่ในการกด skill นะ ต่อไปจะเป็นคาม่าตัวนี้ผมโคตรน่ารำคาญเลยเวลาเจอใน arena ทีมถึกคาม่ามันจะสะสม stack ใช่ไหมแล้วก็จะปาด skill บนอย่างเงี้ยคาม่า ซี สอง มันจะเพิ่มบล็อกให้ตัวเอง ซี หก จะทำให้ skill จาก สาม เป้าเป็น ห้า เป้า skill บนนะนะพอ skill บนปาด ห้า เป้าทีม speed เวลาเจอคาม่าใส่ damage ปาดทีคาม่ามันจะลดเลือดฝั่งตรงข้ามจากการปาดแล้วก็ฮิวตัวเองเต็มถังอย่างเงี้ยไม่ใช่ฮิวตัวเองนะฮิวเพื่อนทั้งทีมเต็มถังทีม speed โดนเหมือนแบบพี่พี่ผมขอปาดเต็มถังนะโดนปาดทีมทีม speed แม่งล้มเลยอย่างเงี้ยแล้วคาม่าก็ฮิวเลือดเพื่อนในทีมเต็มอย่างเงี้ยผมได้เกลียดมากเลยชีวิต arena อยู่ยากตั้งแต่คาม่ามา ต่อไปจะเป็นในส่วนของทากะจะเป็นเรื่องของบังคับนะเพราะเอาไปตีปราสาทกิวนะครับมีแค่นี้ที่อื่นไม่มีอีวานบังคับมีเพราะว่าเอาไปเล่นมังกรลีลีจะเป็นในเรื่องของบังคับไหมอ่ะอ่าผมให้เป็นทางเลือกก่อนแล้วกันนะลีหรือว่าเก่งดีผมให้ลีเป็นตำแหน่งทางเลือกแล้วกันนะครับแต่จริงๆได้ใช้บ่อยนะหอคอยใต้ดินหอคอยไม่มีที่สิ้นสุดอ่าปราสาทวันเดโรนสำหรับใครที่ตัวไม่แน่นมากก็เอาลีไปล่อเป้าเดโรนสับได้อะไรประมาณเนี้ยครับดีมากๆสำหรับลีนะแต่ให้เป็นทางเลือกไปก่อนแอเรียลอ่าผมให้เป็นทางเลือกแล้วกันนะแอเรียลเนี่ยจริงๆพวกคนต้องมีไหมอ่ามีก็ดีแต่มันไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นแอเรียลนะเป็น buff damage เวทให้กับทีมเนาะแล้วก็มีเรื่องลดเกราะอะไรพวกเนี้ยแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ใช้จะใช้ในปราสาทลาเชลกับฟาร์มธาตุถ้าเพื่อนๆอยากฟาร์มธาตุไวๆอ่ะก็จะใช้แอเรียลต่อไปยูอิบังคับครับเพราะใช้ในการตีมังกรแล้วก็ปราสาทของเจฟนะครับบางคนไม่ได้ปั้นแอเรียลก็ใช้ยูอิในการเล่นในปราสาทลาเชลก่อนก็ได้นะครับยูอิใช้ในหอคอยไม่มีที่สิ้นสุดในทีมถึกด้วยเอามาชุบต้านทานไฟเผาของพายบางชั้นนะครับแล้วก็ยูอิใช้ในหอคอยใต้ดินด้วยบางชั้นก็เอามาชุบอะไรประมาณเนี้ยยูอิได้ใช้นะครับต่อไปคารอนบังคับมีเนาะต้านทานเลือดไหลของเลดวัวลูซี่เหมือนกันบังคับมีต้านทานพิษของไฮด้าและลูซี่เอาไปใช้ในลงผ่านด่านได้ด้วยใช้ในหอคอยใต้ดินได้ด้วยนะครับหอคอยไม่มีที่สุดก็ใช้ได้นะครับลูซี่ค่อนข้างเก่ง skill ดีมากๆเอาไว้เล่นกับปาสคานก็โอเคนะครับวิกตอเรียนี่อยู่ในบังคับมีนะเพราะว่าวิกตอเรียเนี่ยเป็นตัวต้านทานสถานะ อัมพาตเล่นใน raid ไฮด้าหรือตอนนี้เอาวิกตอเรียมาเล่นผ่านด่านก็ได้ในด่านที่เวลาเจออัมพาต ร้อยเปอร์เซ็นต์ จูพีตอนแรกอ่ะเราจะใช้การตีมังกรใช่ไหมแต่ปัจจุบันอ่ะเราไม่ใช้จูพีก็ได้ แต่จะปั้นก็ได้แต่ผมไม่รู้อ่ะแต่ช่วงหลังนี้ไม่ได้แตะเลยอย่าแตะเลยแล้วกันนะจูพีนะโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์เป็นทางเลือกว่าโจ๊กเกอร์สามารถเอาไว้เล่นในปราสาทลูดี้ได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีบิสกิตเนาะแต่ถ้าใครที่มีบิสกิตแล้วเราจะไม่ได้ใช้โจ๊กเกอร์เพราะว่าโจ๊กเกอร์เราเอามาลบ buff ไงปราสาทสไปซ์ก็ได้ใช้นะสำหรับใครที่ยังไม่มีตัวลบ buff ก็ใช้โจ๊กเกอร์เอามาโยน skill บนลบ buff ได้นะครับเป็นทางเลือกแล้วก็โจ๊กเกอร์เป็นตัวที่ตีดันธาตุแสงเป็นตัวลดเกราะของมอนเยอะที่สุดเนาะลดจำนวนที่เยอะที่สุดโคอี้เป็นตัวจำเป็นต้องมีเพราะว่าใช้ในปราสาทไอรีนนะครับแล้วก็ดันธาตุรายวันนะได้ใช้ตลอดแล้วก็เอาไปใช้อย่างอื่นด้วยนะโคอี้นะเยอะมากเซอินก็เป็นบังคับมีจะอยู่ในตำแหน่งของ damage ตีมังกรแล้วก็หอคอยใต้ดินได้ใช้ สอง จุดหลักๆ ที่ผมได้ใช้นะโคอี้ไม่ใช่โคอี้แบ็กโรดก็อยู่ในตำแหน่งบังคับมีเหมือนกันนะครับมันจะคล้ายๆกับของเดซี่แหละแต่เดซี่นี้มัน buff damage ของเอสปาด้าได้แรงกว่าแบ็กโรดนะครับแบ็กโรดมันจะ buff damage เอสปาด้าไม่ค่อยได้เนาะอยู่ในตำแหน่งเดียวกันทางเลือกก็คือเซล่าเซล่าในทางเลือกสำหรับคนที่ยังไม่มีลูลี่ ซี สอง ซี ศูนย์ ถ้า ซี ศูนย์ นะคุณปั้นเซล่าขึ้นมาใช้ก่อนแรงกว่านะครับผมการันตีเพราะว่าผมใช้มาแล้วนะสำหรับเซล่าคีโอคีโอเป็นกินก่อนถามทีหลังนะเพราะตำแหน่งที่ได้ใช้ก็คือหอคอยใต้ดินแค่นั้นชั้นเดียวด้วยชั้นพิษอะชั้นอื่นไม่ได้ใช้เลยกินก่อนถามทีหลังนะอ่าตัวของลาเนียอย่าแตะเลยนะครับจินบังคับนะครับใช้ปราสาทแล้วก็หอคอยใต้ดินก็ได้ใช้นะครับจินนะดีมากๆ แล้วก็ผ่านด่านบางด่านที่มีอ่าสถานะใบ้เงี้ยเอาจินไปได้นะครับเลเลจะอยู่ในทางเลือกสำหรับผู้เล่นเริ่มต้นนะครับผู้เล่นเริ่มต้นเกมจะแจกเลมาให้ หก ดาวบวกห้าก็เอามาใช้แทนไปก่อนในช่วงแรกเฟิงเยี่ยนเฟิงเยี่ยนนี่จะเป็นตัวที่บังคับต้องมีนะเป็นตัวที่ตีปราสาทสไปซ์นะครับแล้วก็เป็นตัว damage รองของการตีปราสาทได้ด้วยใครที่มีทากะไม่ถึง ซี สอง ก็ใช้เฟิงเยี่ยน ซี สิบสอง เอามาตีได้นะครับ damage แรงกว่าทากะ แล้วก็เฟิงเยี่ยนถ้าคุณทำของมาแน่นๆ ฟาร์มในแมนหนึ่งขีดหนึ่งได้เท่านั้นอสุรานี้ปัจจุบันนี้ไม่ค่อยมีคนเล่นแล้วเพราะว่ามีบิสกิตเข้ามาเนาะแต่ถ้าใครยังไม่มีบิสกิตหรือว่าลีน่าของคุณยังไม่ ซี หก คุณสามารถเอาอสุรามาเล่นก่อนได้ผมให้เป็นทางเลือกนะครับอสุราเนาะแถมอสุรายังมาใช้ในหอคอยที่เป็นหอคอยใต้ดินนะครับแล้วก็ปราสาทวันอาทิตย์ด้วยนะวันอาทิตย์ลีโอต้องมีครับ เอาไตหอห้องชั้นที่มันเป็นเดทปราสาทคิดดันธาตุลุยด่านดีโอได้ใช้ ต่อไปเป็นโนโฮโนโฮก็คือทางเลือกเหมือนกันโนโฮจะเป็นทางเลือกที่ว่าเอามาลดเลือดอีกฝั่งเหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ skill บนลบ buff ได้แค่นี้เองนะเบนอ่าผมให้ ไม่ต้องแตะ เซล่าอ่าไม่ต้องแตะเอ้ยไม่เซล่าซาร่าไม่ต้องแตะ อันนี้ไม่แตะ โฮกินไม่แตะ แคตตี้ไม่แตะ อ่าโซอีบางคนอาจจะเอาเป็นตัวทำ damage เอาเป็นตัวทำ damage ของดันธาตุนะครับเพราะมันเป็นตัวตีแปะเลือดไหลเนาะเออธาตุมืดได้ใช้นะครับแต่ผมไม่ได้ใช้แต่ผมให้เป็นกินก่อนหาทีหลังก็ได้อ่าส่วนของคารินเนี่ยไม่บังคับขอเป็นทางเลือกละกันนะคารินก็เก่งครับแต่มันไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะจะใช้ได้แค่บางจังหวะเท่านั้นนะสำหรับคารินเนาะ ยูริเอาเป็นทางเลือกได้ไหมอะแต่ผมว่า ไม่ต้องละกันนะ ผมขอไปกินก่อนถามทีหลังละกันนะสำหรับยูริเนาะถ้าจะไปตีไฮด้ายังไงเราก็ปั้นปาสคานอยู่แล้วยูริก็เททิ้งไปเถอะครับ ไม่ต้องใช้นะส่วนสนิปเปอร์เป็นทางเลือกนะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ปั้นเอสบาร่าก็ใช้สนิปเปอร์มายิงวัวก่อนได้ถึงชั้น สิบ นะครับ เอามาเล่นกับบิสกิตก็คือ damage แรงเช่นกัน ส่วนเฮเลเนียเฮเลเนียเป็นทางเลือกสำหรับการเล่นทีมถึกใน arena หรือในการไต่หอคอยใต้ดินก็มีบางชั้นที่ได้ใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะเป็นทางเลือกก็พอเนาะเฮเวนเนียเฮเวนเนียไปกินก่อนถามทีหลังนะเพราะว่าจริงๆอ่ะไอตัวดันธาตุธาตุไฟอ่ะเราไม่ต้องใช้น้ำแข็งก็ได้เพราะมอนมันบางครับเลือดมันน้อยนะโอกิมันเลือดน้อยเราใช้ปาร์คานยิงไปเลยก็ได้หรือเซอินสับไปเลยก็ได้นะครับไม่ต้องใช้ซินเวียซินเวียผมขอไปกินก่อนถามทีหลังเช่นกันนะหรือเป็นทางเลือกดีอะเอาเป็นกินก่อนละกันนะเพราะช่วงแรกผมไม่ได้ใช้เชื่อว่าหลายคนยังไม่ได้ปั้นมาใช้หรอกซินเวียแต่ skill มันดีนะมีซอมบี้สาม turn ดีมากๆอ่าเมย์เป็นทางเลือกครับสำหรับคนที่จะเอาไปเล่นในดันธาตุเนาะแล้วก็ปราสาทเจฟเพราะส่วนของเมย์เนี่ยมี skill ที่แปะตาบอดให้เจฟเจฟมันจะได้เคาน์เตอร์เบาๆครับเออพอเจฟเคาน์เตอร์เบาเราทำแต้มได้เยอะขึ้นนะเป็นตัว buff ทีมกายภาพได้ด้วยเจนก็เป็นอ่าขอไปทางเลือกละกันเจนเป็น meta ในการตีหอคอยใต้ดินนะครับหอคอยใต้ดินชั้นที่ต้องใช้เจนในการแปะพิษใช้พิษในการทำ damage อย่างเดียวเนี่ยเป็นตัวทางเลือกละกันนะสำหรับเจนนะไม่ต้องรีบปั้นนะครับและนี่ก็จะเป็น tier list ที่ผมเคยเล่นมาก่อน แล้วก็เคยเล่นจริงๆ เคยเจอมาจริงๆ ภายในเกมนะครับผมมีความคิดเห็นประมาณนี้ มันอาจจะไปตรงกับของคนอื่นนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะแต่ผมก็เล่นจริงๆ มาเกือบทุกตัวแล้วล่ะเกือบทั้งหมดยกเว้นพวกไอเซเว่นไนท์อ่ะที่เหลือผมเล่นมาเกือบหมดละเป็นบางตัวที่ยังไม่ได้เล่นนะครับสำหรับ tier list นี้ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ